กราบสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ก่อนชมคลิปนะครับ ยังไงก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะครับ คลิปนี้นะครับลุงภูก็จะมาพูดถึงท่านอาจารย์ปรเมศวร์กันสักหน่อยนะครับ หลังจากที่มีกระแสข่าวนะครับว่าทางทนายตั้มนะครับ ได้พาลุงพลเนี่ยไปที่ศาลจังหวัดมุกดาหารเมื่อวันก่อนนะครับ ซึ่งทางทนายตั้มก็ได้ไปส่งเอกสาร เพื่อขอให้ศาลนะครับ ได้มีการไต่สวนมูลฟ้องก่อน หากมีการออกหมายจับไปที่ลุงพลนะครับ ซึ่งทางทนายตั้มก็ได้บอกว่าการที่มีการมายื่นเอกสารในครั้งนี้นะครับ ก็ไม่ได้มีการร้อนตัวอะไร เพียงแต่ว่าเป็นการเตรียมการเอาไว้ก่อนล่วงหน้า เผื่อมีหมายศาลหมายจับมาที่ลุงพลจริงๆ จะได้ทำอะไรได้ทันเวลา ลุงพลจะได้มีโอกาสโต้แย้งได้ปฏิเสธทัน และสิ่งที่สำคัญก็มีคนที่ทำในลักษณะแบบนี้ แต่ว่าไม่ได้เป็นข่าวอะไร เลยทำให้ดูเหมือนว่ากรณีที่ลุงพลทำเป็นคนแรกหรือไม่ที่ทำแบบนี้ ซึ่งทางทนายตั้มมาก็เพราะมาขอความเมตตาจากศาล ส่วนท่านจะพิจารณาหรือไม่ ไต่ตองยังไงก็ขึ้นอยู่ที่ศาลจะพิจารณาเมตตา ส่วนทางด้านอาจารย์ปรเมศวร์นะครับ ผู้ตรวจสอบอัยการ ก็ได้ออกมาพูดเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ ว่าทางทนายตั้มและลุงพลมายื่นเอกสารที่ศาลจังหวัดมุกดาหาร เพื่อให้ศาลไต่สวนก่อนที่จะมีการออกหมายจับลุงพล และท่านเองนะครับก็ได้ออกมาชี้แจงในกรณีนี้ว่า ทนายตั้มและลุงพลไปที่ศาลมุกดาหารนั้น ไปให้เสียเวลาทำไม ทำไมไม่ไปหาเจ้าหน้าที่ตำรวจไปยื่นเอกสารให้ศาล ศาลก็จะรับเพียงเอกสารไว้เท่านั้น แต่ไม่รับพิจารณา เพราะว่าศาลจะพิจารณาการออกหมายจับ จากหลักฐานของพนักงานสอบสวนสืบสวนเท่านั้น ไม่เกี่ยวข้องกับบุคคลอื่นหรือผู้ต้องหาแต่อย่างใด ทำให้การไปศาลในครั้งนี้สูญเปล่า ไม่มีประโยชน์ ไม่มีผลอะไรกับการออกหมายจับเลย ถ้าจะให้มีผลกับการออกหมายจับนั้น ทางทนายตั้มและลุงพลต้องไปหาทางเจ้าหน้าที่สืบสวนสอบสวนก่อนเท่านั้น หรือเจ้าหน้าที่ตำรวจ ถ้าไม่อยากให้เขามีหมายศาลมาหา ก็ให้ไปแจ้งเขาว่าตัวเองมีสถานที่ มีที่อยู่ชัดเจน และพร้อมที่จะเข้ารับทราบข้อกล่าวหาได้ทุกเมื่อ ไม่คิดจะหลบหนีไปไหน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ถ้ามีอัตราโทษจำคุกเกินสามปี เขาก็ต้องส่งเรื่องไปที่ศาล เพื่อมีหมายศาลออกมาอยู่แล้ว และทางอาจารย์ปรเมศวร์ก็ได้พูดอีกนะครับว่า ถ้าลุงพลและทนายตั้มไม่มั่นใจขนาดนั้น ว่าจะมีหมายศาลหมายจับมาที่ลุงพล ทำไมไม่ไปมอบตัวก่อนเลย เพื่อจะได้เข้าสู่กระบวนการตามกฎหมายต่อไป และที่สำคัญนะครับ การมองว่าที่ทนายตั้มและลุงพลไปยื่นเอกสารต่อศาล เพื่อให้มีการไต่สวนก่อนการออกหมายจับนั้น เป็นเพียงแค่ให้ลูกความของตัวเอง เชื่อมั่นในตัวเองเท่านั้น ดังนั้นที่ทนายตั้มและลุงพลไปยื่นเอกสารกับศาลมุกดาหาร ก็ไม่มีผลอะไรตามที่อาจารย์ปรเมศวร์ท่านได้ให้ความคิดเห็นเอาไว้ ส่วนเดือนนี้นะครับจะมีการออกหมายจับหรือไม่ ก็ต้องรอติดตามกันต่อไปนะครับ และถ้าเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับคลิปนี้ ก็สามารถคอมเมนต์กันมาใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ชอบการทำอาหารและเบเกอรี่นะครับก็อย่าลืมไปติดตามนะครับที่ช่อง Food Day Channel นะครับตอนนี้นะครับช่อง Food Day Channel นะครับมีคลิปการทำอาหารและเบเกอรี่เนี่ยมากกว่า ห้าสิบ คลิปแล้วนะครับเรื่องของการทำอาหารและเบเกอรี่จะไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปนะครับยังไงก็ติดตามกันด้วยนะครับ Food Day Channel นะครับก่อนจบคลิปนะครับยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดการติดตามในคลิปต่อไปของลุงภูด้วยนะครับสำหรับวันนี้ Phukabert Channel ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ